เลย
อะไรบะนี่
เนาะแม่นลงชื่อคนดีเนาะ
อย่างชอบพวกคนดีเนี่ย
แรกให้มันมาจ่ายเอาไปเออเอ็ดให้มัน กูจะบอกยังไง
เอ้ย ก็ทิมให้มัน เก็บแล้วเขาก็ลงชื่อมันให้มันจ่ายไปดิ ให้บอกอยู่คนดีหน้ามันไส้เกินไป
ชั่วจริง
หน้ามันไส้จริงๆอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะ
เออเอาเอาแล้วจะมึงมาก
ไม่ได้มักมันเลย
เอาไม่ไม่บอกมันเป็นดีเดียวเนาะ โง่
ให้โง่โง่กลัวมัน
โบบางคนดีฮะนะมันโง่
มัน เออมันโง่ ให้มีเงิน
ค่ะหนูเซ็นนะคะ
ขอหนูเซ็นค่ะ
เอามาลงชื่อ ลงชื่อของได้เลย
ลงชื่ออะไร
เขียนแม่
ลงชื่อ
เป็นครับ
เขียนเขียนเขียน
ปูชิด เขียนเลยภูชิต
จังบาทรวบรวมดู
ภูชิต คนเดียวเหรอแล้วคิดรวม
บุญรอด
ใช่ครูลงบัญชี
ทั้งหมด
ยี่สิบสองบาทยี่สิบสองบาท
คนเดียว
เดี๋ยวเพื่อนผมจ่ายเองผมเป็น
จากบาทฮะ
ยี่สิบสองบาท
คนดี
ยี่สิบสองบาท
ไปเมื่อไปขนมเลยนะสวัสดีค่ะ
ไป สวัสดีครับ
ไปนะไม่ว่าจะลีลาค่ะ
เออโอ้สูอย่างออกมา
เอาคนมันสวยเนาะทำไมหรอ
นี่พี่
ทำไมหรอ คนมันสวยเนาะทำไมหรอ
แม่และบัญชีบางคนใจดี
เนี่ยมันนำไปบอกอยู่เด็กใจดีนะ
นี่ โอเคมั้ย เฮ้ยแซ่บเหรอ แซ่บกว่า
แล้วมาถือ
เนี่ยบอกว่ากินของกูก็
มานี่ให้มานี่
แต่กินไง
เนี่ย
มาถือก่อนจะกินขนม
เฮ้ยมันกินหมดแล้วว่ะอย่าทิ้งว่ะ มานะเดี๋ยวนะตามไปก่อน
ไปเรียนปะ
ไปไปเลยไปเรียน โอ้ยดูมีติดใจแน่ไปเรียน
เกลียดทิ้งว่ะ
โอ้ยยังไปดีมันอยู่คนไหน มันไกล
คือพ่อเป็นไง
เออตัวนี้สู้นาพามาสายนา
เบอร์เพลงแม่เบอร์เพลงแม่อยาก
พอพอพอ
หัวพอเถอะหัว
ไปแล้วกู
ได้แล้ว ขออนุญาตครับ
เชิญครับ เชิญครับ
ขออนุญาตครับ
เชิญครับทั้งหมดหลังตรง อ่ะสำหรับคาบนี้นะครับนักเรียนนะครับครูก็จะได้จัดการเรียนการสอนนะครับโดยมีหัวข้อว่าอะไรครับอ่านพร้อมกัน ก่อนที่จะเราจะเรียนเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเรามาฟังความหมายกันก่อนนะครับคำว่าคุณธรรมนะครับเอาง่ายๆก็คือคุณงามความดีที่มีอยู่ในจิตใจของแต่ละคนเขาเรียกว่าคุณธรรม ส่วนจริยธรรมก็คือการแสดงออกด้วยกายวาจา นะครับคือการแสดงออกยกตัวอย่างง่ายๆอ่ะ ความกตัญญูนักเรียนว่าเป็นคุณธรรมหรือเป็นจริยธรรม
จริยธรรม
ความกตัญญูเป็นคุณธรรมครับถ้าขึ้นต้นคำว่าความนี่ก็คือคุณธรรมนะครับความความขยันเป็นอะไรครับ คุณธรรมความอดทนเป็น เก่งมากเลยและความมีระเบียบวินัยเป็น ส่วนการแสดงออกด้วยกายยกตัวอย่างการกวาดห้องเป็นอะไรครับ จริย เก่งมากการเอาขยะไปเท เก่งมากเลยการเก็บขยะในโรงเรียน โอเคครับสรุปง่ายๆก็คือสิ่งไหนที่ขึ้นต้นคำว่าความคุณงามความดีก็คือ เป็นเรื่องในจิตใจถ้าการแสดงออกที่เราได้ลงมือปฏิบัตินั่นเขาเรียกว่าจริยธรรมเนาะครับสำหรับวันนี้นะครับการจัดการเรียนการสอนเรื่องคุณธรรมจริยธรรมก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับแต่นะครับก่อนที่จะกลับบ้านนะครับครูขออาสาสมัครนะครับในการทำความดีวันนี้นะครับโดยการเอาขยะไปเทใครจะอาสาสมัครครับ โอ้โหปรบมือให้ครูชีพหน่อยครับ นี่แหละครับคือผู้เสียสละนะครับในการทำความดีวันนี้นะครับขอชื่นชมนะครับเอาละครับถ้าไม่มีอะไรแล้วหัวหน้าบอกครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ่าเชิญครับขอให้ทุกคนนะครับกลับบ้านโดยความสวัสดิภาพนะครับอย่าลืมเอาเก้าอี้สอดไว้ใต้โต๊ะนะครับ
ตัวเราขยับไปทีอ่ะพี่ เออ มีอะไรไหม ฟังเก็บมือพี่ ทำทำไมวะ
เฮ้ยในติ๊กทำไมทำแบบนี้วะ
พี่
มึงทำมึงก็เก็บดิ
เออ เก็บก็ได้เอา
เอานิดหน่อยแล้ว
เออ
ทำไมวะ ทำไมต้องทำแบบนี้ เออกูฟ้องครูแม่
คนดีก็เก็บดิ
ถ้าเกิดว่าเราทำความดีแล้ว จะนำมาซึ่งความขัดแย้ง เราจะทำมันไปทำไมล่ะ
เอ้ยเบื่อคนดีว่ะเออ พวกคนดีที่กูอยากชอบเลยไอ้สัส ไม่ดีไปไหนวะ เป็นมันมันเท่าบุรุษเหรอวะ เห็นดีวะแม่งเด็กดีเกินว่ะ เจอเดี๋ยวแม่งกูจะอัดเข้าให้เนี่ย
แม่นความ
ไปจัดมันเอง เฮ้ยมึงหยุดอะไรวะ
เฮ้ยกูเห็นเด็กใหม่วะ
จับมันเลยดิวะ ไปไหน เฮ้ยจับมันดิ จับมันดิ เด็กดีแล้วเหรอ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  เด็กดีเหรอ เฮ้ย ไปเร็ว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 ตายวะเออหมดตายอ่ะเฮ้ยดีว่ะ
ทำไมมาทำเราวะ เจ็บจังวะ
ใช่กูว่าเขาเกินไปนะ เขาอุตส่าห์ทำความดี ทำไมคุณไปต่อยมันวะ
กูก็ไม่น่าไปเต้นถังขยะเสียมันเลย
พวกโง่ว่ากูไม่ทำอะไรเลยกูเป็นคนดี
ก็ปิ่มก็ไปขอโทษนั่นแหละ
เออไป
โอ้ครบต้องสูงซื่อๆกูนี่ค่ะเป็นคนดีซื่อ
เหี้ยโอ้ยเตะกูเลยถังขยะอะไร
ๆโอ้ยนิดหน่อยเองไม่เป็นไรหรอก
พวกเราไม่น่าทำเขารุนแรงเลย
นิดหน่อยด้วยแหละ
โอ้ยก็ไปขอโทษไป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 ขอโทษ
ไปไปขอโทษมันเลยสะ
รู้สึกผิดอ่ะ
ไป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 
เราไปขอโทษมันแหละ
เออไปไปขอโทษมันเลย
เรื่องทำไปขอโทษมันเนาะ
ไปไปมันเก็บขยะอยู่กันสอบไปเก็บขยะเลย
อย่าไปเอ็ดมันเอ็ดอย่าไปเอ็ดมันอีกเด้อ
ขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบ
พวกนายมาทำอะไรกันวะ
นาที หมดเวลาเรียนภาคที่เจ็ด
เรามาเก็บขยะช่วยนาย
เราไม่เชื่อหรอกพวกนายจะมาแกล้งเราใช่ไหมล่ะ
ไม่เดี๋ยวเราเก็บช่วย
ไม่เราจะมาช่วยนายเก็บขยะ
เราขอโทษนะนาย
ขอโทษนะ
เราขอโทษเหมือนกันนะ
เราขอโทษนะ
เรากลับบ้านก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เรากลับก่อนนะ
บางทีการทำความดีนั้น ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดมิตรภาพที่ดีต่อกันได้ แต่บางครั้งเราอาจจะลืมตัวไปว่าหน้าที่การทำความดีนั้นเป็นหน้าที่ของทุกคน มาเถอะครับ มาช่วยกันทำความดีดีกว่า ดีกว่าเราไปเดินทะเลาะกัน เถียงกัน ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับ มาช่วยกันทำความดีเพื่อชาติ เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีของเราจะดีกว่าไหมครับ
ตัวดาวขยะไปเที่ยวละ เฉียวเลยวะ ตัวดาวขยะไปเที่ยวเออมีอะไรไหม
โอ้
ตัวดาวขยะไปเที่ยว เออทำไมวะเอาป้ายไปเลย
มุดผันทางขยะ
เฮ้ยเตอร์พี อย่าเดินเร็วไหม
ไอ้จับมันดิ เด็กดีแล้วเหรอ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 เนี่ย